สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู ผัดกะเพราหอยขม กินกับไข่ดาว แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี หอยขม บักพริกแห้ง กระเทียม ใบกะเพรา ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำตาลทราย ผงชูรส ซอสหอยนางรม ผงปรุงรสหรือว่ารสดี แล้วก็ไข่ไก่เนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิมาเก็บใบกะเพราเตรียมไว้ สำหรับใบกะเพราที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นใบกะเพราที่เฮาปลูกเอง ก็จะเป็นผักที่แบบว่าเฮาปลูกแบบปลอดสารพิษเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเก็บใบกะเพราเสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิมาปอกเปลือกกระเทียมเตรียมไว้ สำหรับกระเทียมที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณ 4 กีบ เฮาก็จะใช้เป็นกระเทียมจีน แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาเด็ดข่วนบักพริกแห้งเตรียมไว้ สำหรับบักพริกนี่คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดบ่อยากให้มันเผ็ดหลายก็สามารถใช้บักพริกสดแทนก็ได้เนาะจ้า พอแต่ว่าเฮาปอกเปลือกกระเทียมแล้วก็เด็ดข่วนบักพริกแห้งเสร็จแล้ว แม่อันดาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาหอยขมที่เฮาซื้อมามาล้างน้ำ การล้างน้ำเปล่าของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิล้างทั้งหมดประมาณสามน้ำ ในส่วนของหอยขมที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นหอยขมที่เขาเจ้าต้มแล้วก็แกะเนื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณ 4 ขีด อันนี้เองแม่อันดาก็ซื้อมาในราคาถุงละ 40 บาทเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าแม่อันดาล้างหอยเสร็จแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปตำพริกกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งตามด้วยกระเทียมใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก สำหรับการตำบักพริกของแม่อันดาในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิบ่ได้ตำแหลกหลายเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำมันพืชลงไป พอแต่ว่าน้ำมันพืชของเฮาเริ่มร้อนจักหน่อยแล้ว แม่อันดาก็สิทอดไข่ดาวเตรียมไว้ สำหรับไข่ดาวนี่แม่อันดาสิทอดก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าแม่อันดาจะได้บ่ต้องล้างกระทะหลายเทื่อ พอแต่ว่าเฮาทอดไข่ดาวสุกแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิตักขึ้นมาใส่จานพักไว้ หลังจากนั้นเฮาก็สิตักน้ำมันออกจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งกับกระเทียมที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดให้มันพอหอม พอแต่ว่าบักพริกกับกระเทียมของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่หอยขมที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง คันแม่นว่าพี่น้องผู้ใดอยากได้น้ำราดข้าวก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปอีกก็ได้เนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียว เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ซอสหอยนางรมลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ใบกะเพราที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ